ครับวันนี้จะมา เล่านะครับเกี่ยวกับวิถีชุมชนคนอีสานบ้านเรานะครับว่าจริงๆแล้ววิถีชุมชนคนอีสานบ้านเรานั้นมีสิ่งดีๆที่อยู่ในชุมชนของคนอีสานบ้านเรา หลายอย่างเหลือเกินนะครับ ครับ วันนี้จะมาขอเล่านะครับขอบอกเฉพาะในเรื่องของวิถี ภูมิปัญญานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในในชุมชนของคนอีสานบ้านเราก็คือ วิถีภูมิปัญญาวิถีการดำเนินชีวิตนะครับที่จะทำให้ผู้คนในชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกได้อย่างสันติสุขได้อย่างลงตัวนะครับ ในชุมชนคนอีสานบ้านเรานั้นเขาก็จะอยู่รวมกันเป็นเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นในการอยู่ร่วมกันนั้นเขาจะมีแบบแผนร่วมกันมีวิธีคิดร่วมกันมีหลักการร่วมกันมีเหตุผลมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตร่วมกันนะครับที่จะทำให้ชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างได้อย่างสันติสุขแล้วก็ได้อย่าง ลงตัวนะครับ ชุมชนของเรานั้นสืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยหลายพันปีนะครับแล้วก็ทำให้ผู้คนในชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างได้อย่างลงตัวหนึ่งนั้นคือเขาต้องมีหลักการมีแนวคิดมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตนะครับว่าเขามีหลักการในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ ถ้าเรามาศึกษาดูนะครับมามาคิดวิเคราะห์ดูนะครับว่า หลักการและเหตุผลเหล่านั้น อยู่ที่ไหนนะครับหลักการเหตุผลเหล่านั้นอยู่ เป็นมาอยู่อย่างไรนะครับจริงๆแล้วในในวิถีภูมิภูมิปัญญาชุมชนภูมิปัญญาชาวบ้าน ในหมู่บ้านในชุมชนนั้นนะครับเขาก็จะมีหลักการต่างๆอยู่ในวิถีวัฒนธรรมอยู่ในวิถีชีวิตนะครับ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าวิถีวัฒนธรรมแต่ละอย่างแต่ละท้องถิ่นนะจะมีวิถีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าในแต่ละวิถีวัฒนธรรมวิถีชีวิตนั้น จะแฝงไปด้วยแนวคิดจะแฝงไปด้วยปรัชญาในการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามามาคิดดูมาวิเคราะห์ดูเราถึงจะทราบนะครับว่า เหตุผลที่มีแนวคิดอย่างนั้น เพราะอะไรนะครับอย่างเช่นว่าคนอีสานบ้านเราก็จะมีฮีสิบสองคองสิบสี่นะครับ ฮีสิบสองก็คือประเพณีทั้งสิบสองเดือนมีการทำบุญทั้งสิบสองเดือนนะครับเพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงมีประเพณีเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคนอีสานเขาก็ต้องมีเหตุผลนะครับว่าประเพณีเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพราะอะไรนะครับเกี่ยวกับชุมชนอย่างไรชุมชนได้อะไร ชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างไรนะครับมีหลักการมีแนวคิดอยู่ในประเพณีนี้อย่างไรนะครับท่านลองศึกษาดูท่านจะรู้นะครับว่า จริงๆแล้วประเพณีบ้านเรานั้นมีที่มาที่ไปและมีเหตุผล อย่างสวยสดงดงามนะครับอย่างมีคุณค่านะครับในแต่ละเดือนในแต่ละ วัฒนธรรมแต่ละประเพณีนะครับ อย่างอย่างคนอีสานบ้านเรานี่วิถีวัฒนธรรมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนี่เกือบทุกเกือบทุกเกือบทุกเดือนเกือบทุกอาทิตย์เกือบทุกสัปดาห์ก็ว่าได้นะครับตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนก็จะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต เกี่ยวกับปรัชญาในการดำเนินชีวิตทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้คนอีสานบ้านเราเนี่ย มีมีมีหลักการมีแนวคิดที่คล้ายๆกันแล้วก็เป็นคนที่มีมีศีลธรรมมีน้ำใจที่งดงามอยู่ร่วมกับผู้คนได้อย่างได้อย่างลงตัวในวิถีในปรัชญาของเราเองนะครับเราไม่ได้ทำให้ชุมชนอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวเท่านั้นยังทำให้ชุมชน ทำให้ คนทำให้ธรรมชาติทำให้สิ่งแวดล้อมนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวนะครับนี่คือนี่คือปรัชญาของเรานะครับอาจจะครอบคลุมไป มากมายนะครับถ้าเรามาศึกษาดูมามาคิดดูมาวิเคราะห์ดู ว่า จริงๆแล้ว ปรัชญาของคนบ้านเรานั้นมีมีมีสิ่งดีๆอยู่ในปรัชญามากมายหลายอย่างซะเหลือเกินนะครับในในวิถีคนอีสานนั้นเขาจะเคารพธรรมชาตินะครับเคารพได้จากเคารพธรรมชาตินั้นดูได้จากอะไรนะครับดูได้จากว่าในความเชื่อนะครับว่าในในท้องไร่ท้องนาก็จะมี ผู้ปกปักปกปักรักษาไร่นาอยู่นะครับคนอีสานเรียกว่าตาแหกนะครับผีประจำไร่ประจำนา ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็คือนั่นคือนั่นคือว่าคนอีสานเราเคารพธรรมชาติเคารพผืนนานะครับผืนนาคือผืนที่นาที่ให้ให้ข้าวให้น้ำให้อาหารให้ความสำคัญให้ความอุดมสมบูรณ์กับ กับผู้คนในชุมชนเพราะฉะนั้นคนอีสานก็จึงให้ความสำคัญกับไร่นาก็จะมีการเคารพไร่เคารพนา นะครับก่อนจะทำอะไรก็ต้องมีการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านานั่นคือเป็นการเคารพในผืนนานะครับเราเคารพในผืนนาก็คือการเคารพธรรมชาตินะครับ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งของคนอีสานบ้านเราที่ที่มองดูแล้วมันมีคุณค่านะครับว่าจริงๆคนอีสานเรามีสิ่งดีๆเหล่านี้อยู่นะครับ นอกจากว่าเราเคารพธรรมชาติแล้วนะครับเราจะ เราต้องก็มีแนวคิดในเรื่องของการ เรื่องของการ ทำนานะครับในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับที่ทำให้ผู้คนในชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกได้อย่างลงตัวนะครับ ทุกอย่างทุกประเพณีทุกทุกวิถีนะครับคือคือคือข้อคิดคือปรัชญาเท่านั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาอยู่หากินคนอีสานเองเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นวิถีภูมิปัญญาคนอีสานอย่างหนึ่งคนอีสานเรารู้จักการหาอยู่หากินนั่นก็คือว่าคนอีสานเรารู้จักการพึ่งพาตนเองนะครับพึ่งพาธรรมชาติ วิถีของเราไม่ได้ไม่ได้พึ่งระบบนะครับวิถีของเราพึ่งธรรมชาติมาตลอดพึ่งตนเองตลอดนะครับเรารู้นะครับว่าธรรมชาติแต่ละฤดูนั้นจะให้อะไรกับเราบ้างโดยเฉพาะให้อาหารนะครับฤดูฝนอาหารตามป่าตามห้วยหนองคลองบึงตามท้องไร่ท้องนานี่มีอะไรบ้างคนอีสานเรารู้ดีเราจะบริโภคอาหารตามฤดูกาลนะครับ เพราะฉะนั้น คนอีสานเองเราเขาจะมีวิธีในการปรับตัวในการพึ่งพาตนเองในเรื่องของ การอยู่การกินการหาอาหารเรารู้จักการพึ่งตนเองพึ่งธรรมชาติรู้จักการสร้างอยู่สร้างกิน รู้จักว่าถ้าเราขาดแคลนสิ่งนี้เราจะสร้างขึ้นมาอย่างไร เราก็มีแนวคิดเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับนั่นคือการเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆและเศรษฐกิจพอเพียงเราก็มีตั้งนานแล้วนะครับในวิถีชุมชนคนอีสานบ้านเรานะครับเรารู้จักการปลูกอยู่ปลูกกินเราเห็นว่าในท้องไร่ท้องนาเราในรอบรั้วขอบชิดของบ้านเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยไม้ที่กินได้นะครับไม้ที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยเราจะปลูกไว้ในไร่ในนาในสวนในรอบบ้านของเรานะครับสิ่งจำเป็นนี่ในครัวเรือนของเราเราก็จะสร้างขึ้นมาแล้วก็จะปลูกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์นะครับเราก็จะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงปลูก พืชผักต่างๆไว้บริโภคในครัวเรือนนั่นคือเรารู้จักการพึ่งตนเองระบบเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมีมาตั้งนานแล้วนะครับมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ไม่ทราบนะครับเราไม่ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในในในวิถีคนอีสานเองก็รู้จักแนวคิดนี้รู้จักปรัชญานี้มาช้านานนะครับ การดำเนินชีวิตของผู้คนบ้านเราก็คือหลักการแนวคิดปรัชญาที่ดีงามนั่นเองนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับทุกท่านได้ฟังกันนะครับว่าจริงๆแล้วคนอีสานบ้านเรามีสิ่งดีๆเหล่านี้อยู่ในชุมชน มากมาย หลายอย่างเลยนะครับ